พี่ ทำไมไม่พักซะบ้างอะ ทำงานทั้งวันเดี๋ยวก็เครียดหรอก
เฮ้ยจะพักได้ไงเล่า ไอ้เงินรายรับรายจ่ายในบัญชีวงนี่ มันยังเละตุ้มเป๊ะอยู่เลย
ไอ้แค่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอะ พี่จ้างใครมาทำก็ได้เรียกผมหาคนได้ไหมพี่
เออ คิดเหมือนกันเลย <laughs> ฉันกะว่า จะให้องุ่นศรีมาทำหน้าที่นี้
อะไรนะพี่ ให้คุณศรีมาทำหน้าที่นี้เหรอ ไอ้แค่มันคุมเด็กหลังเวทีมันก็แย่พออยู่แล้วมันจะทำได้ไงอ่ะ
อ้าว ก็เพราะฉันสงสารมันนะสิ แกคิดดูที่หล่อล่า องุ่นศรีอายุปูนนี้แล้ว ยังต้องวิ่งรอบใกล้เด็กอยู่หลังเวที ฉันก็เลยจะให้ตุกติ๊กเนี่ย มาทำหน้าที่แทนมัน แล้วมันก็มาทำหน้าที่การเงิน ใช่ไหม นี่ ต่อไปนี้นะ แกก็มีหน้าที่ติดต่องาน จัดคิวงานแสดง ส่วนไอ้ค่าจ้างเนี่ย ก็ให้องุ่นศรีเนี่ยไปรับจากมือเจ้าของเขาเลย
พี่ทำอะไรทำไมพี่ไม่ปรึกษาผมบ้างอะ ฮะผมทำงานไม่ดีหรือไงพี่
ไม่ใช่ไม่ดีแต่ทำอย่างเงี้ยเท่ากับช่วยแบ่งเบาภาระแกนะ
ไม่ต้องมาแบ่งเบาภาระผมเลยผมทำงานเองผมได้ แล้วเอาหมูสีมาทำเนี่ยพี่ไว้ใจไม่ได้แค่ไหนเรื่องเงินอะ
โถ่เอ้ยถ้าคำแค่นี้มันไม่มีปัญญาทำมันก็ไม่ทำอะไรเลยชั่วชีวิตมัน
แต่พี่
อาเถอะนะ ไม่จะแกไปทำคนเดียวเหรอ ฮะ คนเราอยู่ร่วมกันต้องทำงานร่วมกัน ถ้าทำงานร่วมกันไม่ได้ไม่ต้องอยู่
แล้วพี่เริ่มงานเมื่อไหร่
อาทิตย์หน้า แกไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ก็แล้วแต่พี่ ขอตัวก่อนแล้วกัน
พี่ นี่เขาเล่นให้ป้าองุ่นศรีมาดูแลเรื่องเงินน่ะ เท่ากับตัดทางทำมาหากินเราชัดๆเลยนะพี่
นั่นน่ะสิพี่ ถ้าป้าองุ่นศรีมาทำเรื่องเงินน่ะแกต้องรู้ว่าพี่อ่ะโกงเงินค่าตัวทั้งโซ่แน่ๆ
รู้แล้ว
โอปติโทโทโทโอปติถวยถวยถวยรวยรวยช่วยมาเป็นแฟนสักคน โอมเพียงเสกคาถาหาแฟ